สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับในไลฟ์นี้เดี๋ยวชวนทุกคนมา กินเจกันนะใกล้เทศกาลกินเจแล้วเนาะ โดยปกติเนี่ยเนี่ยเนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แบบคนกินเจนะคะ แต่ เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศที่เทศกาลกินเจนะ เดี๋ยวนี้จะชวนทุกคนมาทำอาหารเจแบบ กินเจยังไงไม่ให้เสียสุขภาพเพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจกันเนาะบางคนกินเจแต่ก็ยังเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจกินเจเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย วันนี้เราก็จะได้มามีความรู้กันด้วยนะคะทุกคน อ่าใครเข้ามารบกวนแชร์ให้เนทด้วยนะกินเจเพื่อสุขภาพดีแต่ทีนี้เจเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดเรื่องกระเทียมเนาะหอมเขาไม่ใส่กันอะไรที่มันฉุนๆเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าเนทไม่ใช่เจนะแต่เนทเป็นกินเพื่อสุขภาพเซลล์ แข็งแรงหลอดเลือดสวยปราศจากมะเร็งปราศจากโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ระบบหลอดเลือดหัวใจคือปราศจากทุกโรคอะแต่ทีเนี้ยเพื่อให้เข้ากับเจเขาไม่ไม่กินอะไรเราก็ไม่ต้องใส่ตรงนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยเนจะเน้นบอกกับทุกคนแบบนี้ว่าน้ำมันโดยส่วนใหญ่อาหารเจเนี่ยจะเน้นหนักไปทางน้ำมันเนาะจะใส่ให้มันดูมันแล้วก็เน้นแป้งเยอะๆ ก่อนที่เนจะไปทำอาหารนะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าใครยังอยากจะกินเส้นโดยปกติเนจะไม่ทานเส้นแต่ถ้าทุกคนอยากจะกินเส้นเดี๋ยวเนจะแนะนำเส้นมาม่า เป็นมาม่า ออร์แกนิกที่บอกว่าออร์แกนิกเพราะว่ามันทำมาจากมันสำปะหลังนะคะล้วนๆเลยอ่ะเดี๋ยวเอามาโชว์นิดนึงแต่อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นหม้อหม้อที่เนใช้นะหม้อเมดิคุกนะทุกคน คุณอาเอามาม่าให้หน่อยได้ปะ <laughs> ใช้คุณอาอีกแล้วพอดีเราเพิ่งย้ายมาบ้านใหม่นะคะทุกคน ได้คุณอานี่แหละช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวนี้ขออนุญาตโชว์หม้อนิดนึง อ่าอันนี้เป็นมาม่าอ่ะโชว์มาม่าก่อนก็ได้ค่ะมาม่า
มาม่าเกาหลี
อันเนี้ย มาม่าเกาหลีเป็นทำมาจากมันสำปะหลังล้วนๆสำหรับใครที่
มันสำปะหลังหรือมันฝรั่ง
เอ้ยไม่ใช่โทษโทษทีมันฝรั่งล้วนๆเลยค่ะมันฝรั่งแบบจำไม่ได้ว่ากี่ลูกยี่สิบลูกมั้งแล้วก็มาเป็นเส้นมาม่าอันเนี้ยค่ะซึ่งถ้าใครยังกินเส้นอยู่แล้วอยากได้เส้นปลอดภัยนี่ก็จะแนะนำมาม่าแบบนี้นะแล้วในตัวเครื่องปรุงไม่มีผงชูรสค่ะเขาใช้เป็นแบบว่าออร์แกนิกจากน้ำผักแล้วก็เอามาเป็นผงปรุง
มัน
อันนี้คือคือปลอดภัยสำหรับคนที่สายสุขภาพต้องการที่จะกินแบบเพื่อสุขภาพดีเนาะแต่มีแต่นะ แต่นี้ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่ป่วยเยอะๆเนาะคนที่ป่วยเยอะนานๆกินทีได้ค่ะถึงแม้มันจะไม่มีกลูเตนก็ตามกลูเตนคืออะไรกลูเตนมันจะเป็นเหมือนกับกาวเนาะเวลาในแป้งสาลีมันจะมีกลูเตนคนที่สุขภาพไม่ดีเวลากินกลูเตนเข้าไปมันจะไปทำให้ขัดขวางการทำงานของจุลินทรีย์ในร่างกายอะค่ะแต่ว่าคนปกติอะที่เขาไม่มีความบกพร่องอะเขาจะมีความสามารถในการกำจัด อ่าเขาเรียกว่ากำจัดสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกายไปลักษณะแบบนี้เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณนกแก้วบรรยากาศบ้านน่าอยู่มากอันนี้เป็นบ้านในฝันเลยนะทุกคน <laughs> บ้านที่เนะฝันเอาไว้นะคะแล้วก็ได้ดั่งใจฝันเลยค่ะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเนะขอแนะนำหม้อนิดนึงนะคะหม้อหม้อหม้อ นี่ คนที่กินเจนะคะอันนี้เป็นหม้อนึ่งเมดิคุกเนี่ยเป็นนึ่งอันนี้นี่ก็จะนึ่งถั่วต้มไว้สำหรับเวลาเรากังวลเรื่องโปรตีนเพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตเนไม่ทานโปรตีนที่แปรรูปนะเนก็จะกินโปรตีนจากธรรมชาติเดิมก็จะเป็นถั่วต้ม มันต้มอะไรของเนไปนะคะแล้วแล้วแต่ว่าเราชอบถั่วแบบไหนเราก็ทำไปซึ่งหม้อเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่แบบ เนี่ยนะคะอันนี้เป็นแบบกระทะเห็นนะเป็นเป็นหม้อแบบกระทะซึ่งผ่านการทดลองการใช้งานแล้วหม้อหนามากเลยนะคะหนาห้าชั้นส่วนอันนี้เป็นของคุณอาเขาเป็นแกงของคุณอาใส่ในหม้อเหมือนกันซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยหม้อมันเยอะไม่ไม่เยอะนะคะเวลาที่เราใช้เนี่ยสี่ใบเนี่ยกำลังแจ๋วเลยค่ะแล้วราคาถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะอันนี้จะบอกให้อันนี้ถือว่าถูกมากเลยค่ะเพื่อสุขภาพของเราอ่าแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูซึ่งเป็นเจแบบสุขภาพดีนะคะเจสุขภาพดี ก็คือเราไม่ใช้น้ำมันเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราสังเกตนะถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตเนี่ยอาหารเจเวลาเราไปซื้อเขาจะมันมากเลยค่ะและมันเนี่ยมันเป็นต้นตอของ เขาเรียกว่าโรคที่เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดและหัวใจเนาะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อนๆต้องมีองค์ความรู้นะเพราะในพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวบางคนไม่กล้ากินกะทิ ความมันเนี่ยมีหลายแบบนะคะทุกคนถ้าเป็นน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันที่เป็นน้ำมันผ่านกระบวนการการแปรรูปพวกนี้จะมีปัญหากับร่างกายเนี่ยจะให้หลักการง่ายๆก็คือสิ่งใดที่มันไม่ได้แปรรูปอะถึงแม้มันจะเป็นทรานแฟต อย่างเช่นน้ำมันมะกอกที่มันไม่ได้แปรรูปเนาะหรือเรา ผลิตน้ำมันของเราเองอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้แปรรูปมันจะใกล้เคียงกับธรรมชาติร่างกายจะสามารถกำจัดได้แต่อะไรที่ผ่านกระบวนการการแปรรูปอะค่ะมันจะไปลดเขาเรียกว่าลดเขาเรียกว่าลดภูมิคุ้มกันของเราทำไมถึงไปลดเพราะสมมุติว่าเรากินของเทียมเข้าไปโดยปกติในทุกๆวันเนี่ยร่างกายจะต้องมาย่อยสลายไอ้ตัวพวกสาร ต่างๆที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเนาะร่างกายก็จึงมีการสูญเสียจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีการสลายออกไปค่ะนี่จึงเป็นเหตุผลนะคะที่ใครที่ไม่ได้เติมสารอาหารใครที่ไม่ได้กินสารต้านอนุมูลอิสระจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าหยุดหยุดหยุดพิษ หยุดพิษเพื่อไม่ให้ต้นทุนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราลดลงแต่ถ้าเราไม่สามารถหยุดพิษได้ เราก็ต้องเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายให้สมดุลด้วยการเติมสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เช่นการทานเบต้ากลูแคน การทานฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนหรือแม้แต่การทานคลอโรฟิลการทาน Nrf วัน Nrf ทู อะไรก็แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในระบบนี้ก็จะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้เนาะอ่าสรุปเดี๋ยวเนจะพาทุกคนไปทำอาหารกันนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเนจะทำกับหม้อเมดิคุกนะคะ ซึ่งเมนูในวันนี้ก็จะเป็นผัดอ่าอันนี้เขาเรียกอะไรดอก ดอกกระหล่ำเนาะซึ่งดอกกระหล่ำเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะมันจะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานมาก ถ้าใครติดตามท่านอาจารย์ปานเทพอ่ะเขาจะสอนทำอาหารแบบว่าสำหรับ อาหารที่ดีที่สุดนะสำหรับวงการสุขภาพรู้กันก็คืออาหารที่ไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินนะคะคำว่าไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยคนเป็นเบาหวานก็กินได้คนเป็นมะเร็งก็กินได้แป้งที่ไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินเลยคือแป้งที่มาจากพืชเนาะโดยเฉพาะอันเนี้ยไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินเลยเราเอาไปทำได้หลายเมนูเอาไปทำเขาเขาเรียกอะไรนะโจ๊กก็ได้โดยการปั่นอันเนี้ยแทนข้าวขาวเพราะบางคนเนี่ยเป็นเบาหวานแบบจัดหนักอะค่ะไม่สามารถจะกินข้าวได้เลยบางคนเป็นเบาหวานชนิดที่ต้องกินข้าวเป็นช้อนๆแบบนี้เนาะซึ่งการที่เรารู้เรื่องเมนูอาหารมันก็มันก็ดีนะคะก็เป็นเขาเรียกว่ามันก็เป็นอีกวิชาหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปไปไปผัดและวิธีการผัดนะ เดี๋ยวนี้จะบอกว่าทำเทคนิคยังไงใช้หม้อเมนิคุกเนี่ยนะคะคุณเนสสอบถามหน่อยเห็ดหลินจือที่สกัดเป็นผงดีไหมคะ คืออันนี้เนสยังตอบไม่ได้เลยนะเพราะเนสไม่รู้ว่ามันไม่รู้ที่แหล่งที่มาที่ไปเนสก็เลยไม่สามารถตอบได้นะคะมันต้องดูรายละเอียดก่อนนะว่าเขาสกัดในแบบไหนยังไงแต่ว่าระบบการสกัดมีหลายแบบมันเป็นแบบสกัดที่แบบอ่าเหมือนแม่เนสเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเขาจะเอาอะไรมาสกัดเป็นผงเขาก็ทำเองเนาะแต่ถ้ามันเป็นสกัดแบบเขาเรียกว่าไฮโดรไลซีดก็คือสกัดเย็นเหมือนสมุนไพร Nrf วัน Nrf ทู พวกนี้เขาเป็นแบบชีวโมเลกุลการสกัดแบบนี้จะไม่มีปัญหากับไตเลยค่ะไตไม่รบกวนไตร่างกายไม่ต้องเป็นภาระคือมันอยู่ที่การกระบวนการในการ ในการสกัดออกมานะคะซึ่งเนก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นลักษณะไหนเนาะถึงจะตอบได้ว่าอันตรายไม่อันตรายอ่ะเดี๋ยวเนจะใช้กระทะหม้อเมดิคุกนะคะ ก่อนอื่นอันนี้อันนี้อันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง ใช้ได้ทั้งเตาระระบบเตาไฟฟ้านะแล้วก็เตาแก๊ส ใช้เตาเอ่อปิกนิกก็ได้หรือไม่ปิกนิกก็ได้ค่ะจริงๆมันก็มีเตาอีกเตาหนึ่งแหละแต่ตอนนี้เนทเพิ่งจะย้ายบ้านมาเนทก็เลยใช้เตาอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอให้รอให้อันนี้ร้อนก่อนนะคะการใช้หม้อเมดิคุกสำหรับใครที่ตัดกำลังลังเลตัดสินใจอยู่รีบตัดสินใจใช้เลยนะ หม้อใบนี้นะคะจำเป็นจะต้องมีความมีสติสมาธิคือต้องใช้ไอตัวจับตัวนี้เขาจะแถมมานะซึ่งตัวจับตัวนี้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายชีวิตของเนคือว่าทุกผลิตภัณฑ์จะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อนๆย่อยสลายได้นะ อ่า พออันนี้เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเอามาก็คือ อันนี้คือ อ่า อันนี้คือมะเขือเทศซอส ซอสมะเขือเทศเนี่ยถ้าคนที่สุขภาพจ๋าก็จะไม่กินจากสังเคราะห์หรือไม่กินจากที่เราซื้อนะ แต่เราจะกินจาก อ่า เหมือนตัวมะเขือเทศแล้วเราก็มาปั่นเป็นซอสแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครบางคนที่แบบสามารถทานซอสมะเขือเทศได้ มันจะมีซอสมะเขือเทศเทศเกรดออร์แกนิกเลยที่เขาไม่ไม่ปรุงไม่ใส่โมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะ มันก็คือซอสเพียวๆลักษณะแบบนั้นนะคะ นะ แต่ถ้าให้ดีถ้าเราสามารถทำเองจากจากผักได้เลยก็จะดี อันเนี้ย มะขามเปียกนะคะ วิธีการอันนี้เนเนจะไม่ใส่น้ำมันนะทุกคน อ่า นี่หม้อร้อนแล้ว เดี๋ยวเนก็จะ อันดับแรก สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยคือเนจะต้องพกตัวนี้ไว้ตลอดเวลา อันดับแรกก็คือใส่ มะเขือเทศเข้าไปก่อนนะ ใส่มะเขือเทศไปเลยค่ะ เอ่อ เทคนิคการทำอาหารนะทุกคน มะเขือเทศเนี่ย เขาเป็นอาหาร เขาแบบ อ่า ในใส่มะเขือเทศใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยเนาะ มะเขือเทศเนี่ยเขาเป็นอะไรที่โดนความร้อนได้ยิ่งเยอะ ยิ่ง ยิ่งเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยาที่ให้สารบะชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าไลโคปีนเนาะ ซึ่งเป็นสารต้าน ต้านมะเร็งอ่ะ ต้านอนุมูลอิสระทุกคน ในมะเขือเทศนะ เวลาที่เราทำอาหารเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าบางอย่างเนี่ยโดนความร้อนเยอะก็ไม่ดี บางอย่างเนี่ยสามารถกินดิบได้เนาะ เหมือนกับดอกอันเนี้ยค่ะ มันมีวิตามินซีสูง เราทำไงก็ได้ให้โดนความร้อนน้อยที่สุด เดี๋ยวเดจะบอกวิธีนะ แล้วถ้าใครเข้าใจหลักการเรื่องของปฏิกิริยาของ ของการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีเนาะ เหมือนอายกตัวอย่างกัญชาอย่างเงี้ย กัญชาเนี่ยนะคะ ถ้าเรากินใบๆเนี่ยไม่เป็นอะไรนะทุกคน แต่ถ้าเขาไปเจอน้ำมัน ไปเจอความร้อนปุ๊บ โอ้โห เขาจะออกฤทธิ์แรงที่มันเป็นพิษกับร่างกายอะ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราจะรู้ว่า เอ้ย เราจะกินอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีองค์ความรู้นะคะ อ่า อันนี้เนใส่ มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวสักพักนึงนะ เดี๋ยวเนจะรอให้ ให้มะเขือเทศเนเนี่ยสุกก่อนนะคะ กับน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นมะขามเปียกที่ไม่ ไม่ ไม่เปรี้ยวจัดมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอ ขอปิด ขอปิดไว้สักแป๊บนึงนะคะ เพื่ออบให้มะเขือเทศเนี่ยสุก อ่า และในระหว่างที่รอเนี่ยจะบอกให้คุณสมบัติของหม้อใบนี้นะคะ ดีมากเลย เพราะว่าเขาเป็นหม้อที่ไม่ทำปฏิกิริยากับความร้อนแล้วก่อให้เกิดสารโครเมียมนิกเกิล หรือว่าสารที่เป็นปฏิกิริยาทางเคมีเวลาเราใส่เปรี้ยวๆไปแบบนี้เนาะ เพราะว่าหม้อเนี่ยถ้าเป็นเกรดไม่ใช่ฟู้ดเกรดนะคะ เขาจะทำปฏิกิริยาเคมี แล้วพอ มันสัมผัสกับอาหารแล้วเราต้องกินเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภาระที่จะต้องไปย่อยสลายไอสารที่เป็นสารที่ไม่ดีโดยเฉพาะนิกเกิลถ้าใครเข้าใจเรื่องนิกเกิลเนาะนิกเกิลนี่ก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เราแพ้เวลาเราใส่สร้อยนิกเกิลอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้พุพองเวลาเรากินเข้าไประบบเนื้อเยื่อข้างในเราก็จะมีปัญหาซึ่งเรากินครั้งเดียวมันไม่เป็นไรนะคะแต่ร่างกายถ้าเจอทุกวันทุกวันทุกวันแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยโอ้จะต้องมาจัดการกับเรื่องพวกนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายถ้า ถ้าเรามีมากพอเราจะไม่ป่วยเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามันน้อยเราก็จะเกิดกลุ่มโรคเขาเรียกว่ากลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ค่ะโรคเสื่อมนี่แหละโรคที่มาจากความเสื่อมมาจากการที่พิษมันเกิดขึ้นซ้ำๆไอพิษตัวนี้เรียกว่าอนุมูลอิสระทุกคน อ่าเดี๋ยวนี้จะ เอ่อก่อนอื่นนะเดี๋ยวนี้ก็จะปรุงปรุงรสเลยนะคะ วิธีการปรุงรสของเนะเนี่ยถ้าใครมีเกลือดำก็ใช้เกลือดำได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ทานเกลือดำก็ไม่ต้องใช้เกลือดำเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนี้จะอ่ะฉายภาพให้เห็นชัดๆให้เห็นหม้อชัดๆ เดี๋ยวมันจะไคลแม็กมันจะอยู่ตอนที่ตักนั่นแหละทุกคน <laughs> อันนี้มะเขือเทศสุกแล้วนะ ต้องรอให้สุกกว่านี้นิดนึงเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เทคนิคมันมันอยู่ที่เราไม่ใช้น้ำมันนะ ถ้าเราผัดไม่ใช้น้ำมันได้แล้วการปรุงจะให้ออกรสชาติเป็นสามรสชาตินะคะ สามรสชาติถ้าใครไม่ทานเกลือดำบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกเหม็นเหม็นเกลือดำเนาะแต่ความเหม็นมันคือกำมะถันและในกำมะถันเนี่ยเขามีความเป็นด่าง ความเป็นด่างข้อดีของด่างก็คือเขาจะทำให้เขาเรียกว่า น้ำเลือดมีการไหลเวียนก็คือด่างมันจะทำให้เกิดออกซิเจนในระบบหลอดเลือดนะคะความเป็นด่างของเกลือดำและเกลือดำเขามีแร่ธาตุแปดสิบสี่ชนิดค่ะพอเรากินไปแล้วก็ได้แร่ธาตุซึ่งยามปกติ บางทีเนี่ยเพลียๆเนี่ยก็เอาเกลือดำใส่ในน้ำแล้วเนี่ยก็ดื่มแทนแทนเกลือแร่นะทุกคนนี่ก็ได้แร่ธาตุครบทุกชนิดที่ร่างกายต้องการอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ อ่าอันนี้อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะปรุงรสอันนี้มันจะเป็นเค็มกับเปรี้ยวนะคะส่วนน้ำตาลใช้น้ำตาลโตนดนะทุกคนน้ำตาลโตนดจะเป็นน้ำตาลที่ก็คือ จะต่างจากน้ำตาลปี๊บเพราะน้ำตาลปี๊บเนี่ยเขาจะมีการผสม เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายขาวเข้าไปนะคะเพื่อประหยัดต้นทุนเนาะแต่น้ำตาลโตนดเนี่ยมันจะราคาสูงนิดนึงค่ะถ้าเราเป็นสายสุขภาพเราก็ใช้น้ำตาลที่ดีนะคะแต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลก็จะยิ่งดีไปใหญ่เลยค่ะ ไม่ติดน้ำตาลนะแต่ถ้าเรากินเราอยากจะได้ความอร่อยเราก็ใส่น้ำตาลที่ได้มาจากธรรมชาตินะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้จะขอปิดปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเพื่อให้ร้อนพอร้อนเนี่ยเวลาร้อนเขาจะดังง่องแง่งง่องแง่งอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะใส่ผักลงไปแล้วนี่ก็จะปิดแก๊สเลยนะ อ่านี่ก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ขอขอใส่อันนี้ก่อน ใส่ผักลงไปเลย แล้วก็แล้วก็ปิดแล้วก็แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็เอาไว้สักพักหนึ่งเพราะว่าเตาเนี่ยเขายังร้อนอยู่นะทุกคน นะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวตอบคำถามของคุณนกแก้วใช่ไหมแล้วก็จะเปิดแล้วก็จะ ก็จะไปใส่จานเลยนะคะจริงๆอ่ะ ถ้าระยะสั้นๆนะดีเราจะได้กินกรอบๆเพราะว่าตัวดอกกระหล่ำอ่ะไม่ต้องโดนสุกโดนความร้อนเยอะเดี๋ยววิตามินซีที่มีอยู่ในดอกกระหล่ำจะหายไปหมดอ่ะเดี๋ยวขอ อ่ะปิดปิดหน่อยก็ได้ค่ะยังไม่ไอ้นี่อ่ะ คุณนกแก้วบอกว่าขอสอบถามอีกทีนะคะหลังเป็นโควิดเป็นผื่นภูมิแพ้คันเป็นเม็ดแข็งคือเขาเรียกว่าภาวะรองรองโควิดเนาะ รองโควิดเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่ฉีด วัคซีนน่ะก็จะมีอาการรองโควิดเยอะกว่าคนไม่ฉีดนะ <laughs> ซึ่งเนก็เป็นโควิดมาแล้วแต่เนไม่มีภาวะรองโควิดมีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยมากไม่ไม่กระทบกระเทือนเลยนะคะเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าถ้าเราเข้าใจไอ้ตัวเชื้อโควิดอะเนาะเขาจะเป็นเหมือนหนามหนามแหลมแหลมอะค่ะไปเกาะตามเนื้อเยื่อ เวลาที่มันกำจัดไม่หมดเนาะร่างกายกำจัดไม่หมดก็จะอยู่อย่างเงี้ยสามเดือนบางคนก็เดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็เพลียลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งเราก็ต้องจัดการร่างกายด้วยการหยุดหลักการเดียวกันค่ะหยุดพิษระบายพิษเพราะว่าถ้าเราไม่หยุดพิษเรามีตัวที่จ่อคิวอยู่ในร่างกายของเราก็คือไอ้เจ้าเชื้อโควิดนี่แหละมันซ่อนอยู่ในร่างกายของเราเนาะซึ่งการใช้ เบต้ากลูแคนหรือฮอทอนเนี่ยมีงานวิจัยนะคะว่าช่วยในเรื่องของภาวะรองโควิดได้ Nrf วัน Nrf ทู ก็มีงานวิจัยใน PubMed เหมือนกันอย่างตัวเนะเนะทานทุกตัวเนะก็เลยไม่มีภาวะ อะไรพวกนี้เลยนะคะหมายถึงว่าหลังจากที่เป็นโควิดแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือคือเนะทำให้ดูเพื่อจะให้ให้รู้เทคนิคว่าเวลาที่เราผักบางชนิดเราไม่ต้องโดนความร้อนเยอะแยะนะคะเพื่อคงคุณค่าอาหารเอาไว้อ่ะเดี๋ยวจะตักใส่จานแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่แหละไคลแม็กซ์ของมันก็อยู่ที่ อยู่ที่เอ่อ โอเค สุกสุกเล็กน้อยนะคะทำให้สุกเล็กน้อย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ คน อ่ะลองดูซิชแวม <laughs> แต่ถ้าบางคนแบบว่ากลัวว่าเอ้ยมันยังดิบอยู่เดี๋ยวท้องขึ้นก็สามารถทำสุกได้กว่านี้นะคะแล้วนี้จะบอกวิธีการล้างผักใครที่ใช้น้ำยาล้างจานของ Atomy นะมีใครใช้ Atomy บ้าง Atomy เป็นบริษัทที่ขายของด้วยการขายของออร์แกนิกบนพื้นฐานเขาเรียกว่า ขายของด้วยความซื่อสัตย์และความดีนะคะ Atomy เนี่ยเป็นน้ำยาล้างจานที่ปลอดภัยไม่มีสารเคมีเลยค่ะแล้วก็ สามารถเอาเอามาล้างผักได้นะคะ ซึ่งเนเนี่ยจะใช้น้ำยาอะโทมี่เนี่ยเหยาะลงไป แล้วก็เอาผักเนี่ยไปถงๆแล้วก็ล้างนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะลองมาชิมกันสิว่าเป็นเช่นไรบ้าง นะคะ จริง อืม <laughs> ฝนเหมือนทำท่าเหมือนจะตก สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะลองมาชิมในสิ่งที่ตัวเองทำ อันนี้เป็นเป็นเจแบบว่าเซลล์ใสสุขภาพหลอดเลือดดีนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อเนะต้องลองไปทำดู เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่า ยิ่งพอเขาสุกเยอะๆเขาก็ให้สารไลโคปีนเนาะ แล้วเขาอ่ะเป็นแบบรสเขาเรียกว่า รสนัวๆในตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าเราถ้าเรากินบ่อยๆนะคะ นี่นะเดี๋ยวเนจะชิมให้ดูนะ จริงๆไม่ต้องกินข้าวเลยก็ได้ หรือจะกินก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ขอขออนุญาตลองชิมก่อน <laughs> อือหือ แจ๋วแจ่มอร่อยจริงๆเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้โม้นะทุกคน ไม่ต้องเชื่อเนะ แต่ลองไปทำดูนะคะ ข้อเท็จจริงแล้วไอ้ตัวดอกกระหล่ำเนี่ยให้เรานึกถึงกระหล่ำปีอ่ะ เวลาบางคนถ้ากิน กินอะไรนะ แหนมใช่ไหม เขาก็มีกระหล่ำปีมาให้ เราก็ยังกินได้ แต่บางคนกลัวสารเขาเรียกว่ากลอยกลอยโคเจนใช่ปะ สาร สารตัวนั้นน่ะ มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นไทรอยด์ เราก็เอาไปโดนความร้อนให้มันสุกนะคะ แต่ว่าอย่างบางคนกินได้ เราก็ต้องเช็คร่างกายตัวเรานะทุกคน อืม ใช้ได้เลยค่ะ อร่อยเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ส่วน ใครที่อยากมีเมนูแบบหลากหลาย เนี่ยมีหนังสือนะคะ หนังสือครัวไร้ผลผงผงชูรส ฉบับบำบัดโรค คำว่าบำบัดโรคนะทุกคน เนี่ยจะบอกให้อาหารที่บำบัดโรคเนี่ย เอ่อ เป็นนัยยะหรือว่าบริบทที่พูดถึงเรื่องการใช้อาหารอย่างเดียว โดยที่ไม่ใช้สารสกัดเลยเนาะ เวลาที่เรากินอาหารบำบัดโรค โดยที่เราไม่พึ่งพา ยาเคมีสารสกัดใดๆนะ เราจะต้องมีองค์ความรู้ที่เขาเรียกว่าเที่ยงและแม่นยำค่ะ คำว่าเที่ยงและแม่นยำก็คือเราต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่เรากินได้ อะไรบ้างที่เรากินไม่ได้ อะไรบ้างที่ไปลด จุลินทรีย์ตัวที่ดีของเรา อย่างเช่นไอ้น้ำมันเทียมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเนาะ น้ำมันที่ผ่านกระบวนการการแปรรูปอะค่ะ เป็นต้นตอที่ทำให้เราไม่หายจากโรคเบาหวาน ระบบหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นเขาจึงรณรงค์ให้เราเนี่ย เลิกกินน้ำมันแปรรูปไปเลยนะ แล้วทีนี้เราจะได้ไขมันจากไหน นะกะทิก็ได้ค่ะ เราสามารถที่จะเอากะทิเนี่ยมาเจียวเป็นน้ำมันได้ แล้วก็มาทำแกงได้ เราก็จะได้ ไขมันแล้วซึ่งการกินไขมันเนี่ยไขมันเนี่ยมีหลายนัยยะนะคะถ้าเราไม่เข้าใจไขมันเราก็จะกลัวไขมันพอเรากลัวไขมันยังไม่หนักเท่าเราไปกินยาลดคอเลสเตอรอลค่ะทุกคนซึ่งยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยอันตรายมากกับร่างกายนะคะถ้ากินไปในระยะตลอดชีวิตเพราะมันจะมีผลทำให้เกิด ภาวะที่เรียกว่า <laughs> สมองจำอะไรไม่ค่อยได้นะ แล้วก็อีกอันนึงคือทำให้เราเนี่ยรู้สึกเขาเรียกว่า แขนขาอ่อนแรงด้วยเพราะอะไรเพราะคอเลสเตอรอลมันเป็นต้นทุนหรือว่าวัตถุดิบในการที่ร่างกายจะนำเอาไปใช้ เป็นเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มสมองฉนวนหุ้มปลายประสาทเป็นวัตถุดิบต่างๆของร่างกายทั้งหมดเลยค่ะถ้าเราเข้าใจระบบนี้นะซึ่ง เรื่องราวพวกนี้นะคะเป็นองค์ความรู้ที่ หลายคนยังไม่รู้หรอกเพื่อนๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะยังไม่รู้ว่าว่ายาพวกนี้มีผลยังไงกับร่างกายเนาะ แนะนำทุกคนไปซื้อหนังสืออย่าให้ยาฆ่าคุณนะเขียนโดยคุณหมอคอนโดที่ญี่ปุ่นนะคะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเปิดโปงเรื่องพวกนี้นะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเรื่องการคอร์รัปชันต่างๆนะคะที่ว่าเออให้กินยาแล้วก็ให้มีการตั้งเกณฑ์ของเรื่องของความดันโลหิตแบบเนี้ย ถ้าเราถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้นะคะเราก็เหมือนกับมีมีเกราะป้องกันตัวเกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุดคืออะไรทุกคนความรู้ค่ะถ้าเรามีความรู้รู้ต้องรู้จริงรู้แจ้งด้วยนะคะ พอรู้จริงรู้แจ้งเราจะสิ้นสงสัยค่ะเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราอะ รู้จริงรู้แจ้งเราก็จะสิ้นสงสัยแล้วแล้ววิธีการจะตรวจสอบความรู้นั้นว่าจริงหรือแจ้งหรือว่า เชื่อได้ไม่ได้เครื่องมือตรวจสอบมีอยู่แล้วในตัวทุกๆคนนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้าให้หลักการก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ รู้เนื้อรู้ตัว ตื่นตัว สังเกตร่างกายตัวเองฟังเสียงร่างกายตัวเองจะไม่มีใครหลอกเราได้ พี่จิตทินีบอกถ่ายวันละสามครั้งเลยค่ะสบายตัวมากจริงเลยค่ะถ้าเราทานอาหารพวกนี้นะคะเราจะสบายกายสบายโล่งทุกคนแต่ทีนี้เน็กเข้าใจนะว่าทุกคนก็มีบริบทชีวิตที่ไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ที่บางคนยังต้องเร่งรีบในการไปทำงานเพราะฉะนั้นก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยคำว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็คือว่าวิชาความรู้เนี่ยเราต้องรู้หลักการนะคะหลักการหยุดพิษเราต้องรู้ให้ให้แจ่มว่าอะไรคือพิษที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราเนาะแล้วเราก็หมั่นระบายพิษมันไปค่ะ การระบายพิษนะทุกคนมีหลากหลายรูปแบบ รูปแบบที่ทุกคนเข้าใจก็คือโอเคขับถ่ายออกไปอย่างเงี้ยแต่มันมีรูปแบบอื่นๆอีกอย่างเช่นการทำให้เหงื่อออกการทำให้ลมหายใจเนี่ยไหลเวียนเดินสะดวกการหายใจแบบ เอช เค ที ก็ช่วยได้เรานั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องหายใจทิ้งกว้างนะคะหายใจแบบ เอช เค ที เอามารักษาร่างกายหรือแม้แต่การหายใจแบบดุลยภาพบำบัดการยืดเหยียดยืดเหยียดแบบดุลยภาพบำบัดของท่านอาจารย์ ระดาแพทย์หญิงระดาวันนะคะซึ่งดุลยภาพบำบัดเนี่ยไม่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าดุลยภาพบำบัด จริงๆอ่ะคือดุลยภาพที่บำบัดร่างกายแล้วไม่เกิดการบาดเจ็บนะคะเราต้องเข้าใจตรงนี้เนาะเหมือนกับการหายใจเป็นก็เช่นเดียวกันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เหมือนกับให้ออกซิเจนกับร่างกายถ้าเราเข้าใจเราจะรู้เลยว่าร่างกายคือโรงงานยาของตัวเองที่สามารถเขาเรียกว่ารักษาตัวเองได้หายได้ด้วยตัวเองนะคะเพียงแค่เราไม่แทรกแซงและเราฟังเสียงเขาอะเนาะเราก็เรียนรู้เขาว่าอ๋อร่างกายของเราเนี่ยเขาเวลาที่เขาเอ่อเครียด หัวใจก็จะเต้นเร็วใช่ไหมคะพอหัวใจเต้นเร็วจะเกิดอะไรขึ้นทุกระบบก็เหมือนกับต้องใช้งานหนักไมโตคอนเดรียก็เสื่อมเหมือนคนที่เข้าใจว่าไปวิ่งหนักๆหนักๆแบบเนี้ยจะช่วยทำให้ร่างกายดีขึ้นคือถ้าหนักในในความสมดุลของตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ามันหนักเกินมันก็จะไปทำให้เสื่อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นสายกลางเนี่ยดีที่สุดค่ะเราต้องยึดหลักสมดุลของร่างกายนะคะแล้วสมดุลแค่ไหนของใครแค่ไหนก็ของใครก็ของคนนั้นเนาะเราจึงต้องรู้ตัวรู้ตนรู้ตัวเองรู้เนื้อรู้ตัวตื่นตัวนะคะซึ่งอันเนี้ยการตื่นตัวก็คือหลักการที่พระพุทธเจ้าให้มาสติปัฏฐานสี่นี่แหละ รู้อาการร่างกายรู้อาการของจิตใจเราจิตใจเราตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกใจคอไม่ดี ถ้ารู้ว่าใจคอไม่ดีเขาเรียกว่า อ่าเราก็ต้องพิจารณาว่าอ๋อมันเกิดความรู้สึกรู้สึกนี้เนาะซึ่งเวลาใจคอไม่ดีเนี่ยทุกคนต้องมีเทคนิคซึ่งเนทจะให้เทคนิคว่าถ้าไม่ดีเราต้องเปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความคิดเป็นเป็นคิดคิดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้านักภาวนาจริงๆแล้วเขาเขาไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเขาก็รู้ว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกอย่างบนโลกนี้นะทุกคนเนี่ยจะบอกให้มันเป็นเหมือนโลกสมมุตินะคะเนี่ยที่เราเจอกันที่เราเห็นมันเป็นสมมุติหมดเลยนะมันเป็นชั่วคราวเท่านั้นเองเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะสูญสลายหายไปแต่ว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่เนี่ย ถ้าเราเข้าใจระบบเนาะ ระบบของมิติที่เราอยู่แบบเนี้ย เป็นไปตามกฎเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพวกนี้นะคะเราก็ต้อง เราก็ต้องเขาเรียกว่าเหมือนเราเล่นเล่นให้เป็นอะ เล่นให้เป็นเป็นบทบาทอะไรก็เป็นบทบาทนั้นแบบแบบไม่หลงบทบาทไม่หลงตัวเองอะเพื่อนๆการหลงตัวคือการไม่รู้ตัวไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเนาะพอหลงตัวปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุปทานค่ะยึดมั่นถือมั่นว่าตลอดกาลตลอดไปจะคิดแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลยเราแค่เป็นผู้ที่มาชั่วคราวเนาะเดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคนฉลาดที่เขาบอกว่าไม่โง่ไปเป็นทุกข์อะเพราะทุกข์มันก็ไม่เที่ยงนะทุกอย่างมันไม่ได้มีจริงอะมันเป็นแค่ มันเป็นแค่ชั่วคราวเนาะเป็นโลกเสมือนจริงเท่านั้นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้จะขออนุญาตกินแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีหม้อนะ นี่นะเนแนะนำหม้อ หม้อเกรด ฟู้ดเกรด <laughs> หม้อเมดิคุกนะคะส่วนใครที่อยากทานมาม่าแบบ แบบมาม่าเส้นมันฝรั่งแล้วก็ไม่มีผงชูรสก็ ทักเข้ามาในข้อความได้นะคะทุกคนแต่มาม่าเนี่ยเนก็ไม่ค่อยได้ทานบ่อยหรอก <laughs> ว่าไม่ทานบ่อยแต่บางครั้งก็ทานบ้าง นะคะเนี่ยลองลองดูนะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เนจะทานข้าวเนี่ยฝนจะใกล้จะตกแล้วเนจะให้ดูบรรยากาศที่บ้านเนี่ยนะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่อันนี้ต้องบอกว่า ขอบคุณคุณอามากเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปคุณอาจะเนรมิตตรงนี้ให้เป็นสวนสวรรค์ ให้ปลูกดอกมุ้งดอกไม้แล้วก็ปลูกพืชเป็นแบบผักสวนครัวทั้งหมดเพราะตั้งใจว่า คือคือคือเนี้ยมีมีความคิดว่าเนี้ยจะไม่ไปไหน <laughs> จะอยู่แต่ที่บ้านเนาะแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะปรากฏอยู่ที่นี่เลยเอออันเนี้ยอันเนี้ยเป็นความคิดของเนี้นะเพราะว่าเนี้ยไม่ไม่ต้องการจะไปไหนแล้วมันเหมือนมันเหมือนแบบสมมติเราปฏิบัติธรรมไปเยอะๆเนาะแล้วเราจะรู้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่ต้องทำอะไรเลยหมายถึงสภาวะทางใจนะเราไม่ต้องทำอะไรอะเราก็แค่ ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่อะไรอะไรเนาะมันก็เป็นประมาณนั้นนะทุกคนเนะพูดแล้วถ้าบางคนไม่เข้าใจเนะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่นั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็จะสรรสร้างที่เนี่ยคุณอาจะทำเป็นสวนดอกไม้แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้มีโอกาสมา ดูดอกไม้ในไลฟ์ต่อๆไปนะสำหรับในไลฟ์นี้วันอาทิตย์ขอให้ทุกคนนะคะมีมีความสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมเขาเรียกว่าอย่าลืมตัวนะ <laughs> รู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่ามันเป็นสิ่งสมมุติอะทุกคนโอเคนะคะบ๊ายบายนะคะ